ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์พันเอกจิรกิจจิตภักดีผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 26 ได้สั่งการให้กำลังพลของหน่วยทำการปลูกผักที่มีความอดทนต่อสภาพภูมิอากาศในช่วงฤดูหนาวและเป็นผักที่ต้องการของตลาดทำการเพาะปลูกลงในแปลงปลูกผักของโครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ในรูปแบบผักอินทรีย์ปลอดสารพิษโดยไม่ใช้สารเคมีเมื่อพืชผักโตได้ที่แล้วจึงได้นำออกไปจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนรอบที่ตั้งของค่ายและในเขตพื้นที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ในราคากำละ 10 บาทซึ่งถือเป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โดยผักที่ปลูกและนำไปจำหน่ายให้กับประชาชนมีทั้งผักสลัดผักกวางตุ้งผักชีจีนผักชีฝรั่งสาระแหน่ขึ้นช่ายผักกาดขาวต้นหอมมะระจีนและอีกมากมายหลากหลายชนิดซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมาเลือกซื้อผักนำไปบริโภคในครัวเรือนกันเป็นอย่างดีส่วนรายได้จากการจำหน่ายจะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งนี้สำหรับแปลงผักที่ปลูกในแปลงของโครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 เจ้าหน้าที่ทหารได้มีการดูแลเป็นอย่างดีเพื่อให้พืชผักเหล่านี้มีความเจริญงอกงามโดยได้ใช้กระบวนการทางธรรมชาติในทุกขั้นตอนไม่มีการใช้สารเคมีเพื่อให้ประชาชนที่ซื้อผักไปบริโภคเกิดความมั่นใจว่าผักที่ซื้อไปสดสะอาดและปลอดภัยอย่างแน่นอน
เอาลูกงามๆมันดี
ผักไหมครับทุกอย่าง10 บาทเลยครับ